สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือสนามแข่งขันนกกรงหัวจุกอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับ วันนี้ก็มีผู้คนมาร่วมชมการแข่งขันมากมายเลยทีเดียวสังเกตได้สนามที่นี่กว้างใหญ่มากครับ นี่คือบรรดาผู้ที่นำนกกรงหัวจุกเข้ามาร่วมแข่งขันนะครับ สำหรับการแข่งขันนกกรงหัวจุกในครั้งนี้ก็มีผู้นำนกเข้ามาร่วมแข่งขันจำนวน สองพันห้าร้อย ตัวครับโอ้โหแต่ละตัวก็หายห่วงครับงานนี้ฟิตซ้อมกันมาอย่างดีเลยทีเดียวเหมือนนักกีฬาที่ต้องแข่งขันเอาชนะให้ได้ นี่ก็ต้องคุมผ้าไว้ก่อนกันนกร้อนเป็นไข้เป็นหวัดเพราะโดนแดดนะครับ ก่อนจะมีการแข่งขันผู้ที่เป็นเจ้าของนกกรงหัวจุกจะต้องซื้อบัตรเพื่อติดหมายเลขให้กับนกของตัวเองซะก่อนนะครับ นี่ก็เป็นจำนวนรางวัลที่คณะกรรมการจัดงานแข่งขันนกกรงหัวจุกจัดมาให้ผู้ที่ชนะเลิศการแข่งขันในครั้งนี้
รางวัลใหญ่นะครับ
จะเป็น รถจักรยานยนต์นะครับเฮ้ยโทษ
หยิบเลยครับหยิบเลยนะครับ
รถถีบครับตู้เย็นทีวีพัดลมครับโอ้โหรางวัลขนกันมามากมายเลยทีเดียวครับขลักขลุยแมตช์จังเสียงานนี้เรียกกันว่าผู้โชคดีได้รับกันอย่างเต็มที่
พี่น้องที่เคารพครับ
ตอนนี้ก็ประธานจัดการแข่งขันกำลังกล่าวรายงานนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนี่คือคณะกรรมการตัดสินนกกรงหัวจุกครับซึ่งเตรียมพร้อมกันมา ตัดสินกันแบบเที่ยงธรรมนะงานนี้ไม่มีขี้ช่อใครได้ใครดีใครอยู่งานนี้ก็อยู่ที่คณะกรรมการเลยครับ หลังจากที่พิธีการเรียบร้อยแล้วก็เป็นช่วงเวลานาทีระทึกใจของการแข่งขันเจ้าของนกก็เริ่มเปิดผ้ากรงนกที่คลุมไว้ตั้งแต่เช้านะครับจนถึงเที่ยงออกจากกรงทันทีโชว์เห็นว่านี่ครับกรงฉานราคาแพงมากสี่ห้าพันนะฮะนกก็เสียงดีวันนี้พร้อมสู้กันเลยครับใครดีใครอยู่ดูสิครับกรงนกแต่ละกรงไม่ต้องห่วงครับลงทุนสูงนะครับ อ่าบางคนบอกโอ้ยกรงผมตั้งห้าพันเนี่ย <laughs> เอาละครับนะก็ดูกันต่อไปครับนี่กรงให้สวยนกเสียงดีมีกันมากมาย สำหรับกติกาการแข่งขันในวันนี้ก็มีกันอยู่ว่าสี่ยก ยกละสองดอกโดยกรรมการจะเป่านกหวีดนะครับตอนนี้ทำท่าแล้วนะครับอ่าโดยเอาขันน้ำเจาะรูปล่อยลงในถังน้ำเมื่อขันน้ำจมก็เป็นอันว่าหมดเวลานี่คือกฎกติกาในการตัดสินแข่งขันครั้งนี้นะครับ ถ้าหากเทียบกับเวลาก็แปลว่ายกหนึ่งสามสิบวินาทีนะครับอ้าวจับตาดูให้ดีตอนนี้กรรมการเริ่มเช็คคะแนนแล้วนะครับนะกรรมการเริ่มเช็คคะแนนแล้วนะครับ อ้าวอ้าวกุ๊กเฮ้ยไม่ใช่นกขาวนกกรงหัวจุกขันผิดกุ๊กเฮ้ยอีกแล้วผิดแล้ว อ่าเชียร์กันจังเชียร์กันจังนี่คือหมายเลขติดท้ายนะครับ กรรมการก็ต้องมึนกันหน่อยงานนี้ ฮัลโหลว่าปรือขันเลยลูกขันเลยลูก ขันเลยขันเลย มาตอนนี้ก็ใจจดใจจ่อนะครับแต่ละคนลุ้นกันอย่างที่ก็ว่าลุ้นกันใจหายครับใจความทีเดียว อ่านะครับ อ่าดูกันต่อไปนะครับดูกันต่อไปนี่นกแต่ละคนโอ้ขันเสียงดังลั่นหมดสนามเลยทีเดียวนะครับ กรรมการก็ฟังกันไม่ออกว่าเสียงนกของใครดีกว่ากัน อ้าวอ้าวขันกะโหลกขันกะโหลก ขันตะโลกขันตะโลก เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยาวยาวยาว อืม นี่ตัวนี้ก็ชื่อยาวนะครับ อ่านี่เสียงเชียร์กันโอ้โหนะครับย้อนพักเดียวย้อนกันจังครับย้อนกันจังโอ้นกตัวก็ไม่ขันโอ้โห อ่ะมาดูด้านนี้กันมั่งนะครับอีกด้านหนึ่งของสนาม เห็นว่านกตัวนี้นะครับชื่อไข่แดงครับไข่แดงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับชื่อว่าหนำเลียบ สงสัยมาจากอีสานนะครับ จะจมในอีกแล้ว อ้าวหมดเวลาตามฟอร์มหมดเวลาแล้วลาว อ่ะยกที่สองครับ อ่ากรรมการชี้โบยชี้ไม้ชี้มือนะครับอ่าอ่าดูด้านนี้ต่อไปนะครับ เอาแล้วครับยกที่สองเริ่มแล้วแน่ พี่เลี้ยงผู้ลงเมื่อกี้นะครับไม่มีการให้น้ำนะครับเพราะว่าให้มาตั้งแต่ออกจากบ้านนะครับ อือหือแหมกรงนกนี่สวยกันเหลือเกินนะครับลงทุนกันสูงนะครับ แน่ กรรมการมองนกกันเข็ดคอแล้วครับ หูก็ฟังตาก็มอง นี่กรงนี้เสียงว่าราคาเกือบหมื่นนะครับชื่อว่าไอ้นกเล็ก เอาเอาเอา เฮ้ คันเลยคันเลย อ่ะ นี่ชื่อว่า ไอ้แข้งไอ้แข้งไอ้แข้ง แค่หลอนจังเสียนี่พี่ลวกเออดำปลือมาละฮะ ลุ้นกันแล้ว อ่าร้อนจริงๆร้อนจริงๆนะครับ บางคนบอกว่าอากาศที่นี่ร้อนเจ็บแบดหัวนะครับสังเกตดูกรรมการได้ครับนะ ยังไงก็ไม่ท้อนกยังไม่บ่นสักคำเลยแล้วกรรมการจะบ่นทำไมจริงไหมนกเอียงจ๋านกกรงจ๋า <laughs> นี่เสียงร้องดังลั่นนะครับไม่ต้องห่วงงานนี้ช่วยลูกพี่หน่อยนะเดี๋ยวถ้าแข่งขันชนะแล้วก็กลับถึงบ้านจะซื้อคอนโดอยู่แต่แพ้ทำลูกชิ้นทอด อ้าวเอาเลยเอาเลยเอาลูกเอาเอาขันเข้าไปขันเข้าไปเลยขันเร็ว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 เออ นี่เชียร์กันจังครับเชียร์กันจังโอ้โหนกใครนกมาละงานนี้นะครับร้อนก็ร้อนนะครับ อ่ะ อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ย นกหวีดบอกว่าหมดเวลาอีกแล้วอ้าวเตรียมตัวยกต่อไปนะครับงานนี้พี่เลี้ยงไม่ต้องลงครับงานไม่ต้องลงนะฮะเพราะว่าพี่เลี้ยงอยู่ข้างริมสนามอย่างเดียวนะครับอ่าก็คงมีแต่คณะกรรมการแล้วครับนะถึงจะร้อนก็บ่นไม่ได้ เอเอเอ เอาลูกเอากุ๊ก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  นึกว่านกกรงหัวจุกเป็นไก่ <laughs> ลืมตัวไปย้อนนกตัวเองนะครับให้ขันดังๆหน่อยเสียงดีๆงานนี้สงสัยยังไม่ได้กินพิซซ่ามาที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาลูกเอา เอาลอยลอยลอยโอ้ลอยไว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 ้เออ นี่ ยอนกตัวเองสิครับจะไปยอนกคนอื่นทำไมกันเห็นไหมไอ้เหลาเราไอ้เหลาเราเฮ้อ อ่าโอ้โหของใครนี่เฮ้ยของใครนี่ สวยจังเนี่ยเสียงก็ดีซะด้วยนะ ชื่ออะไรนี่โอ้เห็นว่าชื่อไอ้ขาวนะครับนี่ เอาขันขลุกขันขลุก ขันขลุก นี่กรงนี้ครับเห็นว่าราคาตั้ง สี่พันห้าร้อย แน่นะครับลงทุนสูงนะครับเพื่อให้นกกรงนี่อยู่สบายขันดีถึงแม้แดดจะร้อนไม่ต้องห่วงนะครับ เอาสู้เขาสู้เขาอ่า วันนี้นกกรงมากันเยอะครับจากจังหวัดสงขลานะครับอ่ามาจากปัตตานีก็มีนาราก็ยังครับโกลกก็มีโอ้โหหวาดเสียวเหลือเกิน ไม่มีอะไรนะครับนะนกไม่น่ากลัวครับ อ่ะดูกันต่อไป นี่กรงนี้ราคาหมื่นกว่าครับนะได้ยินมาอย่างนั้นนะครับหมื่นกว่า อ่าส่วนนกราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเลยครับ อ่ะนี่อ้าวโหเสียงก็ข้างๆนี่สนามนี่โอ้โห เชียร์กันเหลือเกินครับย้อนกันอีกแล้วย้อนกันอีกแล้วอ่ะอ่ะอ่ะเอ๊ะเอ๊ะอ่า หมดเวลานะครับโอ้โหกรรมการจ๋าทำไมเร็วเหลือเกินครับอ่ะ อ่ะเริ่มกันใหม่ เฮ้ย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 เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาคันตาคันตาคันตา คันตาโลก ฮู้ฮู้ฮู้ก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 ู้ เอออะไรก็ไม่รู้นะครับนะอ่าส่งเสียงเรางมกันเหลือเกินนะครับตอนนี้ อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย ทำไมไม่ขันล่ะ โอ้ ร้อนยังเสียแล้วนี่ ขันที่ว่าไอ้ยาวลูกพ่อเฮ้ย เบื่อจริง นะครับนี่คือการแข่งขันชิงแชมป์นกกรงหัวจุกนะครับ อ่าที่สนามโรงเรียนบ้านนาทวี อ่า นี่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 โอ้นะเลขเด็ดนำโชคนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยไอ้ไข่ลูกพ่อโอ้บังอารมณ์เสีย ว่ายังไงว่ายังไงฮะไม่ไหวแล้วไม่ยอมขัน โอ้ ฮัลโหลบังบังว่าปรือบังฮะ ตอนนี้นะครับกรรมการก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับให้คะแนนกันอย่าง